ดัชมิล โฟร์ อิน วัน Microactive สี่ ประโยชน์ดีๆ ที่ได้ทันที โจ๊กตราเกษตร อร่อยไม่ใส่ผงชูรส
ทัชแล้วใช่ติดฟิล์มกันรอยโฟกัส
เราก็พูดจากความรู้สึกของเราอะครับ เพราะว่าเราก็เหมือนแบบเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่แบบอาจจะแบบไม่ได้มีมีชื่อเสียงหรือว่ามี background อะไรมากมาย แต่คือเราใช้สิ่งที่เราสัมผัสมาจริงๆแบบเป็น insight ของตัวเองเขาว่าเฮ้ยเราไปเจออะไรมาบ้าง เราทำอะไรมาบ้าง แล้วเราผ่านอะไรมาบ้าง เอาสิ่งที่เราเจอจริงๆอะมามาแชร์ให้กับคนอื่นฟัง ตอนที่เราหาได้เงินเป็นแสนเราก็คิดไว้เลยเฮ้ยเนี่ยเราต้องตั้งเป้าแล้วว่าหลังจากเราเรียนจบเนี่ยเงินแสนตอนเรียนหาได้แล้ว พอเรียนจบปุ๊บเนี่ยเงินล้านเราต้องหาได้ครับแล้วก็เดินเกียร์นะฮะแล้วก็พุ่งไปสุดแรงครับ เพียงแค่เราตั้งใจที่จะทำแล้วพุ่งสุดแรง ผมว่าอะไรก็ทำได้ครับ ครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่อยู่ที่แห่งนี้นะครับต้องเรียนตรงๆว่า ตื่นเต้นมาก <laughs> เพราะว่าไม่เคยมาพูดอะไรแบบนี้มาก่อนนะฮะตั้งแต่เกิดมาในชีวิต ถ้าใครที่เคยอาจจะเป็นคนทั่วไปแล้วก็มายืนณจุดนี้เหมือนผมเนี่ยอาจจะรู้สึกเหมือนกันว่าตื่นเต้นมากจริงๆนะฮะ <laughs> ก็อยากจะเล่าเรื่องเอ่อของชีวิตตัวเองก่อนละกันในเรื่องของ work hard นะครับเพราะว่าหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเราเริ่มต้นธุรกิจยังไงนะครับทำงานยังไง เพราะแบบคนบอกว่าเอ๊ะแค่อายุ ยี่สิบแปด เองทำไมถึงแบบ ทำร้านเครื่องสำอางได้กระจายไปได้รวดเร็วขนาดนี้ในระยะเวลาอันสั้นๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีแรงบันดาลใจอะไรบ้างครับจริงๆมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่อย่างที่ทุกคนอาจจะคิดนะครับทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นโดยแบบเราอาจจะไม่ได้ทันตั้งตัวนะฮะก็ขอเริ่มเล่าเท้าความไปตั้งแต่ตอนเด็กๆกันแล้วกันนะฮะว่า แรงบันดาลใจ อันแรกเลยที่ทำให้เราเนี่ยทำธุรกิจหรือทำงานนะฮะตั้งแต่ โตขึ้นมาเลยครั้งแรกเลยฮะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า ตอนที่เราอยู่ประถมครับมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อวลิตวลิตเนี่ยเขาก็ใช้กระเป๋าตังค์ยี่ห้อหนึ่งเขาก็เอาเอากระเป๋ามาให้เราดูเราก็ เห็นปุ๊บเราก็ยังไม่ได้เกิดรู้สึกอะไรเราก็เฉยๆเสร็จปุ๊บอยู่มาวันดีคนหนึ่งเราเปิดหนังสือพิมพ์มันมีเขียนว่าอิกระเป๋านำนำเข้าเออกระเป๋านำเข้าฝรั่งเศส อย่างนั้นอย่างนี้ปุ๊บเราอ่านปุ๊บเราเฮ้ยอยากได้จังเลยเพิ่งรู้ว่าไอ้ที่เขาใช้เนี่ยมันมันน่าใช้มันดีมันสวยใช่ไหมฮะ เสร็จปุ๊บเราก็เลยกลับรีบเดินไปหามาม่าบอกมาม่าแกไปอยากได้กระเป๋าหลุยจังเลยอย่างเงี้ยม้าตอบกลับมาว่าอีบ้าฉันไม่ซื้อให้แกหรอก <laughs> นะตอบอย่างนี้ด้วยคำว่าอีบ้าคำเดียวทำให้เราแบบ มันเสียดแทงใจเรามากว่าทำไมมาว่าเราอีบ้า <laughs> เป็นแม่เราต้องซื้อให้เราสินะตอนนั้นนะคะเรานึกเฮ้ยเป็นแม่เราต้องซื้อให้เราสิทำไมถึงไม่ซื้อให้เราด่าเราบ้าอีกต่างหากทำให้เรารู้สึกว่าไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรเราตั้งเป้าหมายเลยฮะว่าเฮ้ยต้อง เราต้องหาวิธีที่จะทำยังไงก็ได้ให้ได้กระเป๋าตังค์อันนี้มาครับแล้วก็ set goal ของเราเลยว่าเฮ้ยเนี่ยเราต้องได้กระเป๋าตังค์อันนี้แน่นอนครับ เผอิญตอนช่วงนั้นครับตอนช่วงประมาณเอ่อป สี่ ป ห้า ป หกราวๆนั้นนะคะคือพี่ชายอยู่ที่สิงคโปร์เราก็นึกแล้วเฮ้ยแบบเรามีเพื่อนๆในโรงเรียนเยอะใช่ไหมฮะ เด็กๆก็แบบชอบกินขนมกันพี่ชายกลับจากสิงคโปร์ก็โทรบอกเฮ้ยมีขนมอะไรบ้างที่เมืองไทยมีซื้อมาหน่อยนะเราก็เริ่มแล้วเอาขนมมากระจายขายเพื่อนในห้องครับอันนั้นก็เป็นงานแรกที่เราเริ่มทำก็คือเราก็ได้ได้กำไรจากตรงขนมหลังจากนั้นเราก็เอา กำไรที่ได้เนี่ยไปซื้อกระเป๋าตังค์เราก็ได้กระเป๋าตังค์อันนั้นมาอันนี้ก็เป็นเป็นเขาเรียกว่างานแรกที่เราเริ่มทำนะฮะแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจที่เกิดจากความอยากของเราเองนะฮะ ซึ่งก็คิดว่าถ้าทุกคนนะครับใครก็ตามเนี่ยที่อยากจะมีอยากจะเป็นสมมติว่าถ้ามีอะไรสักอย่างเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นแรงผลักดันกระตุ้นแบบเนี้ยมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้เราอะ ได้สิ่งนั้นมานะครับหลังจากนั้นก็สคริปต์มานะฮะตอนที่เข้ามหาวิทยาลัยนะครับตอนนั้นก็ เอ็นติคณะสถาปัตย์จุฬานะครับก็เข้าไปเรียนตอนนั้นเราก็คิดว่าเฮ้ยเราทำอะไรดีช่วงนะครับกระแสของ wristband เนี่ยมันกำลังมา เราก็เอาเลย ไปโทรไปหาโรงงานครับที่ที่เรา search ในในอินเทอร์เน็ตนะฮะว่าเฮ้ยแบบโรงงานทำซิลิโคนอยู่ที่ไหนเพราะเราเราเห็นว่าไอ้ตรง wristband ครับมันเป็นซิลิโคนใช่ไหมฮะเราก็ ทำเลยฮะทำมาปุ๊บเนี่ยเข้าไปเสนอคณบดีก่อนแกล้งแกล้งแกล้งเข้าไปหาคณบดีที่มหาลัยเขาก็งงว่าเอ๊ะอีนี่เป็นเด็กนักเรียนธรรมดาอีนี่เข้ามาหาฉันทำไม เขาเขาก็สงสัยแล้วก็บอกอาจารย์ครับผมว่าเนี่ยเราควรจะต้องทำให้คณะเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นนะฮะผมมีอะไรมาให้อาจารย์ดูนิดนึงก็แกล้งพูดหนีครับแล้วก็เอาไอ้ตัว wristband เนี่ยไปนำเสนออาจารย์ว่าเฮ้ยอาจารย์เนี่ยเราควรจะทำดีไหมฮะเนี่ยมันสามารถเรียกเงินเข้าคณะได้นะฮะเราก็เลยเอา wristband เนี่ยไปหาอาจารย์ปุ๊บอาจารย์ก็เอ้ยดีดีดีเสร็จปุ๊บก็เลยเกิดธุรกิจที่สองที่ทำในชีวิตนะฮะก็คือทำ wristband ขายจากที่เอ่อที่เราตอนเด็กๆเราขายขนมในห้องเรียนตลาดมันเริ่มใหญ่ขึ้นและเริ่มเป็นทั้งคณะเราก็เริ่มทำ wristband ต่อเนื่องกันนะฮะทำเป็นออของมหาลัยด้วยของจุฬานะครับก็ไปเสนอ ที่ที่เขาเรียกว่าสวัสดิการของเขาเรียกว่าเป็นร้านขายของในจุฬานะครับจากนั้นก็เราก็เริ่มขยายไปมหาลัยอื่นตลาดก็เริ่มกว้างขึ้นกว้างขึ้นฮะไปขายธรรมศาสตร์บ้างตามโรงเรียนบ้างสถาบันบ้างนะครับอันนั้นก็เป็นแรงบันดาลใจที่สองเนื่องจากว่า ตอนแรกเนี่ยเราขายขนมเราได้กำไรหลักพันเราซื้อกระเป๋ากระเป๋าตังค์หลุยได้ตอนนี้เราอยู่มหาลัยเราหาเงินขาย wristband ได้หลักหมื่นหลักแสนเราเริ่มตื่นเต้นแล้วเฮ้ยเราหาเงินได้ขนาดนี้ขนาดเราเรียนเรียนไม่จบทำไมเราหาได้ขนาดนี้ซึ่งถามว่าเราก็เป็นเด็กคนนึงอ่ะแล้วก็คือฐานะทางบ้านก็ไม่ได้ คือปานกลางนะฮะแล้วก็เราเริ่มต้นจากเงินน้อยๆเริ่มต้นจากไม่กี่พันบาทมันก็ได้เป็นเงินหมื่นแล้วก็เอาเงินหมื่นไปถมต่อนะครับได้เป็นเงินแสนซึ่งตอนนั้นน่ะ ยังไม่ยังไม่ถึงปีห้าฮะไอเดียขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยปุ๊บอ่ะฉันก็ต้องทำธุรกิจเนี่ยเป็นหลักร้อยล้านพันล้านได้สิก็คิดตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะฮะเราก็เฮ้ยคิดพุ่งเป้าแล้วว่าเฮ้ยตอนสักประมาณเดี๋ยวสักประมาณเอ่อยี่สิบห้าเนี่ยเรียนจบปุ๊บประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหกเนี่ยขอมีสักสิบล้านก่อนละกันแล้วเดี๋ยวสักประมาณสามสิบขอมีสักสักเอ่อพันล้านก็คิดอย่างนี้เลยฮะเพราะว่าเราเป็นมันเป็นกฎของตัวเองนะคะว่าถ้าเราเนี่ยทุกคนต้องคิดเหมือนกันนะคะว่าถ้าเราอ่ะอยากมีเงินร้อยบาทใช่ไหมฮะเราอยากมีเงินร้อยบาทเราอาจจะหาได้แค่ห้าบาทใช่ไหมครับแต่ถ้าเราอยากมีเงินสักสิบล้านเราอาจจะหาได้สักล้านสองล้านแต่ถ้าเราอยากจะมีเงินสักพันล้านฮะเราต้องคิดเลยนะเพราะเราต้องมีตังค์สักเป็นหมื่นหมื่นล้านเราถึงจะหาตังค์เป็นพันล้านได้ใช่ไหมครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยในการทำธุรกิจหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันมักจะไม่ได้ประสบความสำเร็จตามที่เราคาดหวังไว้เสมอ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีอะไรต่างๆที่เป็นอุปสรรคและทำให้เราเนี่ยได้ไม่ถึงตามเป้าแต่ถ้าต่ำกว่าเป้ามันก็ตรงตามใจใจเราพอดีมันคือแมทช์กันถ้าอยากได้อะไรต้องคิดให้มากกว่านั้นแล้วเราก็จะได้ในสิ่งที่เราได้แน่นอนครับแต่ว่าถ้าเราคิดเท่าหรือต่ำกว่าเราก็จะมีวันเลยนะครับที่จะได้ในสิ่งนั้นๆมานะครับเพราะฉะนั้นคือถ้าเราเนี่ย คิดอะไรนะครับแล้วก็เซตเป้าหมายของเราแล้วก็ไปเลยนะฮะอย่าอย่านิ่งๆเพราะว่าถ้าคุณอยู่เฉยๆไม่มีทางเลยที่คุณจะไปได้นะครับ ถ้าอยากได้อะไรต้องคิดให้มากกว่านั้นแล้วเราก็จะได้ในสิ่งที่เราได้แน่นอนอย่าอย่านิ่งๆเพราะว่าถ้าคุณอยู่เฉยๆไม่มีทางเลยที่คุณจะไปได้นะครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินคามาดมาบ้างนะครับคือคามาดเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าร้านเครื่องสำอางนะครับทุกคนอาจสงสัยว่าเอ๊ะแล้วจุดเริ่มต้นธุรกิจมันมาจากไหนนะฮะต้องเรียนตามตรงว่าหลังจากที่เรียนจบแล้วนะฮะก็คือทางบ้านเนี่ยประกอบธุรกิจทำเกี่ยวกับพวกของหนักเป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าประกอบรถเนี่ยฮะเป็นของใหญ่ๆเลยซึ่งตอนนั้นเนี่ยธุรกิจของทางบ้านต้องเรียนตามตรงว่าอยู่ในช่วงขาลงนะแล้วก็มีวิกฤตทางการเงินค่อนข้างเยอะนะครับเราเองเนี่ยก็เข้าไปตอนเรียนจบปุ๊บ ป๊าป๊าก็บอกว่าเฮ้ยมาช่วยงานหน่อยเราก็แบบตอนตั้งแต่ตอนที่เราเรียนอยู่เราคิดว่าเฮ้ยเราอาจจะเป็นพนักงานประจำไหมเพราะว่าตอนที่เรียนอยู่เราก็เหมือนมีทำกิจกรรมต่างๆเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัวเองไปประกวดงานบ้างนะครับงานแฟชั่นงานอะไรต่างๆที่เราสามารถทำได้ทำหมดเลยเพื่อให้เรามี honor มี reward ว่าให้เราแบบมีมูลค่าเพิ่มนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยพอเรียนจบปุ๊บ ไอความฝันที่เราเฮ้ยอาจจะเป็นพนักงานประจำสักแป๊บหนึ่งก่อนไม่ได้เพราะว่าคุณพ่อบอกว่าให้มาช่วยเราก็มาเริ่ม trial business ดูก็เริ่มต้นตั้งแต่ทำทุกอย่างเลยฮะตั้งแต่แบบทำขายอาหารก็ทำมาแล้วนะครับขายข้าวต้มมัดนะครับก็ทำมาแล้วขาย ชุดชั้นในนะครับขายกระดาษทิชชู่นะครับสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราฮึดสู้มีอยู่วันหนึ่งฮะขายกระดาษทิชชู่เดินเข้าไปในสำเพ็งครับเอาทิชชู่เนี่ยไปร่อนขายเป็นเซลล์เองเลยไปเสนอขายเขาก็มีพนักงานใน หน้าร้านนี่ครับเราบอกพี่ครับผมมีกระดาษทิชชู่เราก็แบบเป็นคนที่ค่อนข้างละเอียดในในในรายละเอียดสินค้าอันนี้เป็นทิชชู่สามพลายนะฮะ ผลิตจากวัตถุดิบชั้นดีมาจากอันนี้นี่อธิบายเสร็จปุ๊บยังพันพูดไม่ทันจบเลยไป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 อย่างเงี้ยแล้วก็อ้าวทำไมไม่เปิดโอกาสให้พูดหน่อยเลยวะแค่คำอธิบายนี้เองไล่ละอย่างเงี้ยเราก็แบบ ทำไมเป็นอย่างนี้วะตอนนี้เราแบบท้อมากเลยหัวอะไรวะแค่เสนอแค่นิดเดียวโวยวายละอย่างเงี้ยเรา เราก็แบบไม่เป็นไรเราก็เดินหน้าต่อไปฮะก็ไปเสนอร้านสองร้านสามเชื่อไหมคะเดินไปเนี่ยในสำเพ็งกว่ายี่สิบล้านค้าได้มาประมาณสามล้านค้าแล้วก็ไปรายงานหัวหน้างานก็คือคุณพ่อบอกเออวันนี้ได้มาสามล้านค้าแต่เราก็ไม่บอกคุณพ่อนะคะว่าเราเจออะไรมาบ้างเพราะว่าเดี๋ยวกลัวแกจะเสียใจว่าลูกเจอทั้งไล่ทั้งแบบไม่เอาปฏิเสธอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็เป็นแรงผลักดันอันนึงที่เฮ้ย อย่างน้อยเฮ้ยถ้าเราพยายามเราเดินยี่สิบล้านค้าเราได้สักสามล้านค้ามันก็เราก็ยังขายได้นี่วันนี้เราไปเราก็ยังมียอดนี่อย่างเงี้ยครับก็เลยเอ่อพอธุรกิจสุดท้ายที่มาลองทำดูพอเราทำหลายๆอย่างปุ๊บเนี่ยมันไม่ success สักอย่างเราก็นั่งมันนั่งทบทวนแล้วว่าเฮ้ยเราชอบอะไรวะเพราะว่าไม่นั้นน่ะถ้าเรานั่งทำอยู่ขายทิชชู่เราไม่ได้ชอบทิชชู่นี่ใช่ไหมฮะขายชุดชั้นในเราไม่ได้ชอบยกทรงกางเกงในนี่ ใช่ไหมฮะเราก็ไม่ได้ชอบแต่ว่าคือเหมือนโอกาสมาเราก็ลองขายดูเราก็เลยคิดดูเฮ้ยเราชอบอะไรนะเออตั้งแต่ตอนเราเรียนเนี่ยเราชอบแฟชั่นเราชอบความสวยความงามเราชอบอะไรก็ตามที่ดูแล้วซีวิไลใช่ไหมครับประกอบกับตอนนั้นเองเนี่ย เขาเรียกว่าธุรกิจบันเทิงเกาหลีเข้ามาเมืองไทยพอดีนะครับแล้วก็พวกเเขาเรียกว่ามีละครมีซีรีส์แล้วก็นั่งมองเฮ้ยผู้หญิงผู้ชายเขาสวยหล่อกันทุกคนเลยนะครับหน้านี่คือเป๊ะนะครับมาปุ๊บเนี่ยจมูกต้องหยดน้ำนะครับหน้าต้องไว้ฉ่ำวาวแบบเกาหลีอย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็มองเลยแล้วก็เฮ้ยอันเนี้ยทางฉันแน่เราก็พุ่งเป้าอันนี้ทางฉันแน่ๆเลยเนี่ยของงามๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ซึ่งพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็รีบไปนำเสนอเลยบอกไปบอกคุณพ่อบอกว่าเฮ้ยอันเนี้ยต้องทำนะ แต่คุณลองทุกคนลองคิดดูว่ามันยากแค่ไหนที่ คุณพ่อเนี่ยทำธุรกิจที่เป็นของหนักอยู่ พวกรถยนต์รถบัสคันใหญ่ๆพวกถังแก๊สอย่างเงี้ยฮะพวกเครื่องใช้ไฟฟ้ามาก่อนแล้วการที่จะเปลี่ยนคนที่เขาเรียกว่า รุ่นเก่าให้มาเชื่อในตัวที่ในสิ่งใหม่ที่เรากำลังจะทำ เขาก็ยังไม่เชื่อเราก็ทำให้เขาเห็นเลยฮะ ไปปุ๊บเนี่ยซื้อของมาก่อนเลย คือแบบยังยังไม่แบบทำการตลาดทั้งนั้นนะฮะซื้อของมาก่อนเลยเสร็จปุ๊บวิ่งขายเองเลยครับวิ่งขายทุกที่ให้เขาเห็นว่าสมัยก่อนเนี่ยเห็นไหมที่เราขายกระดาษทิชชู่ที่เราขายอันนั้นอันนี้มันขายยากแค่ไหนแต่วันนี้ที่แก๊ปขายของแล้วกลับมาเนี่ยแก๊ปกองเงินสดให้เขาเห็นว่าเนี่ยคุณเห็นไหมว่าเงินเนี่ยทั้งหมดเนี่ยสามแสนกว่าบาทเนี่ยเป็นเงินสดๆที่เขาให้มาแล้วเขาต้องโทรมาสั่งอีกของขาดสต็อกแล้วอย่างเงี้ยครับพอหลังจากวันนั้นวันเดียวเท่านั้นแหละครับเริ่มเปลี่ยนความคิดเอ๊ะโหกำไรดีเว้ยนะครับกำไรดีไว้คุณพ่อขายของอันเก่าทำไมกำไรน้อยจังอันนี้ทำไมได้เงินสดด้วยวะจากที่เคยขายเครดิตอันนี้ได้เงินสดๆเลยลูกค้าก็โทรมาสั่งสั่งสั่งเองอย่างเงี้ยครับเราก็เฮ้ยทำไมเราขายกระดาษทิชชู่ถุยไล่ออกจากร้านแต่เราขายเครื่องสำอางลูกค้ากลับโทรมาสั่งเองแล้วขอเอาอีกเอาอีกไม่พอขายอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของธุรกิจคามา หลังจากนั้นเราก็พัฒนา สินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้านำเข้าหรือสินค้าที่เราผลิตเองอย่างต่อเนื่อง คราวนี้ Key Success Factor ของของคามาบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะก็มีคนมาทำธุรกิจเครื่องสำอางเยอะเหมือนกันเครื่องสำอางนี่มีแบรนด์ใหม่ๆผุดขึ้นทุกวันทุกวันอย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้วอะไรแหละคือ Key Success Factor ที่ทำให้เครื่องสำอางคามาที่เป็น corporate และนำเข้าสินค้าหลายๆแบรนด์เนี่ยประสบความสำเร็จทั้งๆที่ทุกคนลองคิดดูดีๆนะฮะคามาดเนี่ยไม่ใช่แบรนด์ของสินค้านะครับเป็นแค่ corporate หมายความว่าเหมือนเป็น Unilever อย่างเงี้ยฮะที่เรานำเข้าสินค้าเข้ามาแล้วขายสินค้าไปโดยที่ทุกคนเนี่ยยังไม่รู้จักแบรนด์ด้วยซ้ำว่าแบรนด์อะไรแต่ทุกคนยอมรับในสินค้าที่เป็นเครือของเราคือเรานำสินค้าอะไรเข้ามาก็แล้วแต่เนี่ยทุกคนแบบประทับใจและคือทึ่งในในผลลัพธ์ที่ได้นี่ครับจริงๆแล้วผมว่า key success factor ของมันเนี่ยอยู่ที่เขาเรียกว่า differentiation ครับคือความแตกต่างของตัวสินค้ายกตัวอย่างเช่นง่ายๆครับทุกอย่างเนี่ย บางครั้งอาจจะดูใกล้เคียงกันณตอนนั้นครับเรานำเข้า บี บี ครีมเข้ามาเนื่องจากว่า บี บี ครีมเนี่ยกำลังบูมมากในเมืองไทยแต่เราเอาเข้ามาปุ๊บเนี่ยยังไม่มีคนรู้จักเรานี่ฮะ แล้วแก๊ปจะทำยังไงขายก็ขายไม่ได้ครับแก๊ปก็ไปบอกลูกค้าบอกว่าอ๋อ บี บี ครีมตัวเนี้ย มันสามารถใช้กับตัวได้นะครับตอนนั้นฮะจำได้เลยครับครั้งแรกที่เราเอา บี บี ครีมที่ทาหน้าเนี่ยมาลองทาตัวคุณพ่อก็ด่าจนเราร้องไห้บอกว่าเอามาทาตัวทำไมทำไมตัว จะเป็นบ้าหรอมาทาตัวทำไมเราบอกหยุดก่อนอย่าเพิ่งด่าเดี๋ยวดูก่อนสิว่าขายได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยครับพอเอาเข้ามาหลายพันหลายพันหลอดแล้วคือคุณพ่อก็บอกว่าอุ้ยขายไม่ได้เราบอกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเถียงเดี๋ยวขอเราทำดูก่อนว่าได้หรือไม่ได้พอเสร็จปุ๊บเราเอา บี บี ครีมมาทาตัวใช่ไหมฮะทาตัวเสร็จปุ๊บลูกค้าเห็นหุ้ยทำไมตัวขาวจังเลยเวลาเราไปหาลูกค้าลูกค้าก็ทักหุ้ยทำไมตัวขาวทำไมตัวออร่าขนาดนี้เราก็เอาเลยทันทีครับอ๋อพี่ครับตัวนี้เป็น บี บี ครีมที่สร้างออร่าให้กับผิวนะครับผิวคุณพี่เนี่ยหน้าดำเดี๋ยวพี่เนี่ยหน้าขาวตัวพี่ดำปี๋เลยพอพูดอย่างนี้ปุ๊บแม่ค้าทุกคนจริงๆครับแม่ค้าเครื่องสำอางครับหน้านี่พอกแป้งขาวนะตัวนี่ดำปี๋เลยนะฮะ ผมก็เอาเอาจุดด้อยของผู้หญิงตรงนั้นครับว่าเฮ้ยคุณเนี่ยหน้าขาวนะแต่คุณน่ะตัวดำทำไมคุณไม่ทำตัวให้มันขาวเท่ากับหน้าคุณล่ะคุณจะได้ดูสวยขึ้นคุณจะได้ดูเกาหลีเท่านั้นแหละฮะ บี บี ของผมเนี่ยที่เป็นทาตัวเนี่ยก็กระจายเป็นแบรนด์แรกเลยในประเทศไทยแล้วก็มีคนก๊อปปี้เรื่อยๆเรื่อยๆมานะครับอันนี้คือชี้เห็นว่าการสร้างความแตกต่างในตัวสินค้าที่ยังไม่มีอยู่เนี่ยเป็นจุดสำคัญที่ทำให้ประสบความสำเร็จนะครับหลังจากนั้นก็มีสินค้าอะไรใหม่ๆออกมาอีกเรื่อยๆที่เขาเรียกว่าเป็น new innovative ที่เหมือนกับว่าเรานำเสนอในรูปแบบใหม่ซึ่งไม่เหมือนใครนะครับอีกหนึ่ง key success factor เลยนะครับที่สำคัญที่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเอ่อเรียกว่ารู้นะครับก็คือการเลือกสินค้านะครับหรือว่าเอาสินค้ามาเนี่ยให้เหมาะกับช่องทางเวลานะครับเพราะว่า สินค้าชนิดหนึ่งฮะ เมื่ออยู่ที่ถูกที่ถูกทางนะครับจะขายได้สินค้าบางอย่างครับไม่ว่าจะดีขนาดไหนนะครับใช้แล้วดีขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าราคาไม่ใช่นะครับรูปลักษณ์ไม่ได้คุณสมบัติไม่ตรงกับที่ลูกค้าต้องการผมเชื่อครับว่ายังไงลูกค้าก็ไม่ซื้อเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันเหมือนงานศิลปะเพราะเราเชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยมันมันวางแผนได้นะครับไม่ใช่ว่าบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะฉันก็เอามาขายเหมือนกันฉันก็ทำเครื่องสำอางเหมือนกันทำไมถึงไม่ได้ผมคิดว่าจุดที่มันมัน มันกลมกล่อมมันลงตัวแล้วมันขายได้เนี่ยมันอยู่ที่เราขายใครขายที่ไหนตลาดอยู่ที่ไหนและราคาเท่าไหร่นะครับและสิ่งสำคัญเลยคือการสังเกตว่าเอ๊ะลูกค้าอยากได้แบบไหนนะครับแล้วก็ลูกค้าเป็นยังไงแล้วเอาจุดอ่อนของเขาเอาจุดบกพร่องหรือว่าเขาเรียกว่าปมด้อยของผู้หญิงครับเพราะเพราะว่าผู้หญิงทุกคนนะผมเชื่อเลยทุกคนจะรู้ว่าตัวเองมีจุดบกพร่องตรงไหนตาซ้ายตาขวาไม่เท่ากันต้องกรีดอายไลเนอร์ยังไงใช่ไหมฮะผิวหน้ามันมากๆต้องทาอะไรหน้าถึงจะหายมันตัวดำหน้าดำมากๆเลยสีผิวไม่สม่ำเสมอทำยังไงให้มันหายไปเพราะฉะนั้นธุรกิจนี้นะครับที่เลือกทำมันเหมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็นธุรกิจที่ มีความยั่งยืนและก็ค่อนข้าง stable เนื่องจากว่าผู้หญิงทุกคนไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงก็ตามบ้านเมืองจะ มีอะไรเกิดขึ้นก็ตามทุกคนยังซื้อแป้งอยู่ทุกคนยังตบแป้งหน้าฉันไม่ยอมไม่สวยทุกคนจะสวยตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงก็ตามนะฮะ ยอดขายของเครื่องสำอางเนี่ยโตขึ้นทุกบริษัทนะครับเราถึงตัดสินใจทำตรงนี้นะครับ มันเท่ากัน work hard เท่ากับ play smart นะครับมันมันเท่ากันเลยอะ ทุกครั้งที่เราทำงานเหมือนมันมันเป็นแบบสิ่งเดียวกันนะครับเวลาเราไปต่างประเทศทำงาน เราก็แอบเที่ยวไปด้วย แล้วตอนที่เราเที่ยวเราก็เหมือนแอบทำงานไปด้วยเหมือนแยกกันไม่ออกเนี่ยครับทำให้เราทำงานเรามีความสุข คืออยากจะให้ทุกคนคิดว่าทุกๆอย่างในโลกอ่ะมันมี วันที่มันดี มีวันที่ไม่ดี แต่เราต้องเรียนรู้กับมันครับ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมันแก้ไขปัญหาได้ แล้วก็ทุกอย่างสามารถทำได้วางแผนได้ เพียงแค่เราตั้งใจทำตั้งเป้าแล้วไปให้ถึงเท่านั้นเองครับ สิ่งหนึ่งที่ผมเนี่ยคิดว่าเฮ้ยเราเรามาตรงนี้ได้ยังไง เกิดจากการสังเกตครับไปไหนเนี่ยสังเกตหมด ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ลองให้ทุกท่านดูคำว่า smart voice สองพันสิบสาม นะฮะ ถ้ามองตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะมองคำว่า voice ก่อนถูกไหมฮะเนื่องจากว่ามันเป็นสีที่สว่างขึ้นมา พอมองจาก voice ทั้งหมดเนี่ย V O I C E นะครับเราจะมอง สาม ตัวก่อนคือตัว I ตัว C ตัว E ที่ our eyes นะครับเพราะว่าสีมัน สว่างกว่าเข้มกว่านะครับแล้วให้มาโฟกัสดูดีๆว่าเอ๊ะแล้วถ้าให้ผมเดานะ ผู้หญิงจะชอบสีไหนล่ะ ผู้หญิงก็ต้องไม่ชมพูนี้ก็ชมพูนี้ใช่ไหมครับ แต่เลือกอีกทีหนึ่งให้เลือกแค่ช้อยสุดท้ายเท่านั้น ผมว่าผู้หญิงทุกคนเลือกสีชมพูอันนี้ อันริมสุดตัว E นะฮะ อันนี้เป็นเป็นยกตัวอย่างขึ้นมาคือ อันนี้เขาสร้างสมมติฐานหรือว่าคาดเดานะครับ เพราะว่ามันเรียกว่าการคาดเดาตลาดนะครับ ซึ่งมันเกิดจากจุดการสังเกตว่าเฮ้ยเราคิดว่า คนน่าจะชอบแบบไหน การสังเกตนี้เองทำให้ทำให้เหมือนกับว่าเราเลือกสินค้ามาเนี่ยแมทช์กับตัวตลาด นะฮะ ก็อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับที่คิดว่า มันเป็น ทุกคนจะต้องมีนะครับ อันนี้แนะนำเลยว่าการสังเกตเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปไหนเราไม่สังเกตอะไรเลยเนี่ยเราจะไม่ได้ความรู้ใหม่ๆ เพิ่มเติมนะครับ ทุกอย่างที่อยู่รายรอบตัวเราทั้งหมดนะฮะ มันเหมือนเป็นเขาเรียกว่าแรงบันดาลใจทุกอย่าง มันเหมือนเป็น คือเราดูหนังเราเห็นนี่ปุ๊บในหนังเฮ้ยมันใช้แป้งอย่างนี้นี่ แล้วก็อ้าวเอาแล้วเอาแล้ว copy and development ทันทีนะฮะ เอามาปุ๊บ แล้วเขามีจุดด้อยตรงไหน แล้วก็มาพัฒนาต่อใช่ไหมฮะ เราไปเดินห้างปุ๊บ เราก็เดินทุกเคาน์เตอร์เลย คือทุกวันนี้ทำเครื่องสำอางแบรนด์เกาหลีอยู่ แต่ถ้าถามแบรนด์ยุโรปเนี่ยผมก็รู้หมดเหมือนกัน เพราะว่าเราเดินทุกเคาน์เตอร์เราถามหมดเลยว่าเฮ้ยแต่ละแบรนด์แตกต่างกันยังไง มีความคุณสมบัติแตกต่างกันยังไง เราก็รวบรวมข้อดีของแต่ละเคาน์เตอร์เนี่ยมาอยู่ในสินค้าของคามาดก็วันนี้ดีใจมากนะครับที่มาได้มาแชร์ประสบการณ์ชีวิตให้ทุกคนได้ฟังนะฮะแล้วก็อยากจะสรุป สี่ อย่างที่สำคัญในชีวิตที่ว่าที่ผมเนี่ยเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งไม่ได้นามสกุลดัง ไม่ได้มีชื่อเสียง อาจจะไม่ได้เรียนต่างประเทศด้วยซ้ำแค่เรียนจบมาแล้วก็ทำงาน แต่เชื่อว่าทุกคนนะฮะสามารถประสบความสำเร็จได้นะครับ แค่อันที่หนึ่งคุณกล้าที่จะทำถามตัวคุณก่อนว่าคุณกล้าที่จะทำหรือเปล่า อันที่สองคือคุณรักในสิ่งนั้นไหมเพราะว่าถ้าคุณไม่รักสิ่งนั้นแล้วเนี่ยคุณทำปุ๊บคุณก็จะเบื่อท้อและเลิกทำนะครับ อันที่สามคือคุณพุ่งเป้าและชัดเจนในสิ่งที่จะทำแล้วหรือยังนะครับ ถ้าคิดว่าชอบสิ่งนั้นรักสิ่งนั้นแล้วเนี่ย เราพุ่งเป้าไปเลยฮะห้ามลังเลเดี๋ยวอันนั้นอันนี้นะครับ แล้วสิ่งสุดท้ายเลยคือสร้างความแตกต่างให้กับตัวเองนะครับ เพราะว่าการสร้างความแตกต่างเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยโดดเด่นขึ้นมานะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จได้โดยที่ไม่เหมือนคนอื่น เพราะว่าอย่างตัวยกตัวอย่างอย่างผม ถ้าผมทำเครื่องสำอางขึ้นมา แล้วผมไปทำเหมือนยี่ห้ออื่น แล้วผมมาใหม่แบรนด์ก็ไม่มี ใครจะมาซื้อเครื่องสำอางผมใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากสี่ข้อหลักๆตรงนี้ให้ทุกท่านละกันนะครับและหวังว่าสิ่งที่พูดไปน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนธรรมดาทั่วๆไป อาจจะเป็นพนักงานบริษัท อาจจะเป็นใครก็ได้หรือนักศึกษาที่กำลังเรียนอยู่ คุณก็ทำธุรกิจตอนนี้เลยก็ได้ ไม่เห็นจำเป็นเลยที่คุณจะต้องเรียนจบก่อนแล้วคุณจะหาเงินได้ ตอนที่คุณเรียนอยู่ เชื่อว่าทุกคนเนี่ยสามารถรวยได้นะครับ แล้วก็สามารถสร้างรายได้ตั้งแต่ตอนเรียนก็ได้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกคนมากครับ
ดัชมิล โฟร์ อิน วัน Microactive สี่ ประโยชน์ดีๆ ที่ได้ทันที โจ๊กตราเกษตร อร่อยไม่ใส่ผงชูรส
ทัชแล้วใช่ติดฟิล์มกันรอยโฟกัส
มันจะมียุคที่แบบว่าใส่เสื้อยืดกางเกงยีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งทุกคนอาจจะดูแบบอุ้ยอุ้ยเท่จังเลยอะไรอย่างเงี้ย เราเป็นศิลปินเราสามารถนำเสนออะไรได้มากกว่านั้น มากกว่าเสื้อยืดกางเกงยีนหรืออะไรก็ตามแต่ เพราะว่าแฟชั่นกับ music มันควรจะไปด้วยกัน แล้วก็ เรามีโอกาสได้อยู่บนเวทีเล่นต่อหน้าคนดู มันก็น่าจะพร้อมแบบทั้ง ทั้งรูปลักษณ์และทั้งเสียงเพลงด้วยอะไรอย่างนี้ มันเหมือนกับว่าโลกมันแบบมืดมาก มืดมากจนแบบ ทางออกเดียวก็คือเราต้องหยุด แล้วก็เริ่มต้นใหม่ จีนกับสถิตก็เลยตัดสินใจ ออกมาจากฟูตอง